ครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาชมที่เข้ามาติดตามอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพา เพื่อนๆมาดู character ของเลนส์ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็นเลนส์เมาส์ของ Canon นะเป็นเลนส์นอกค่ายนะครับผมเป็นเลนส์ Tamron นะครับผม Tamron เจ็ดสิบ ถึง สามร้อยมิลลิเมตร เอฟ สี่ ถึง ห้าจุดหก นะครับผม ถึง ห้าจุดหก นะครับตัวนี้เนี่ย มันเป็นเลนส์ tele ถึง super tele เลยนะครับผม อายุอานามก็เก่าแล้วล่ะแต่ผมยังหาข้อมูลไม่ได้ว่ามันผลิตปีไหนนะครับแล้วก็ถูกวางจำหน่ายในปีไหนแต่ผมบอกเลยว่าเลนส์ตัวนี้ค่อนข้างเก่าแล้วแต่ใช้งานได้ดีนะครับในยุคปัจจุบันแล้วก็เปรียบเทียบกับ เปรียบเทียบกับ ราคาในบ้านเราทุกวันนี้นะครับผมก็ถือว่าน่าจับหามาไว้ใช้งานนะครับผม Tamron นะครับ อี เอฟ มันเป็นเมาส์ของ Canon แหละผมขอเรียกมันเมาส์มันว่า อี เอฟ นะครับเพราะว่ามันเป็นเมาส์ของ Canon อี เอฟ เจ็ดสิบ อ่าสามร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อยมิลลิเมตร เอฟ สี่ ถึง ห้าจุดหก นะครับตัวนี้เนี่ยโฟกัสค่อนข้างอ่าไม่เร็วนะครับไม่เร็วแล้วก็มีเสียงมีเสียงดังนะครับมีเสียงดังนิดนึงคืดคาดคืดคาดนิดนึงนะครับแต่มันถ่าย tele ได้ดีนะครับผมอ่ามันถ่าย tele ได้ดีตัวนี้ไม่มีการสั่นนะไม่มีการสั่นโอเคนะครับไปดูภาพจากอ่าเดี๋ยวนะก่อนอื่นก่อนที่ผมจะไปทำให้ดูเนี่ยเลนส์ตัวนี้ผมเคยทำทดสอบให้ดูรอบนึงแล้วนะครับ ผมเคยทดสอบให้ดูรอบนึงแล้วที่สวนสาธารณะนะครับผมอ่าวันนี้ผมผมไม่ได้ถ่ายคนนะวันนี้ผมจะซูมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ซูมให้เพื่อนๆได้ดูอ่าในเนี่ยไม่มีนกสักตัวเลยวันนี้ผมจะซูมให้ดูนู่นนี่นั่นอาจจะเป็นกิ่งไม้ต้นมงต้นไม้อะไรพวกนี้นะครับเพื่อนๆได้ดูนะครับผมนะครับวันนี้ก็ว่างงานนะครับมีโอกาสได้มาทำให้ดูนะครับโอเคไปดูกันเลยครับผม โอเคนะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเจอกันอีกเช่นเคยนะครับเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมอ่าเจอกันอีกเช่นเคยกับช่องอ่ามาดู Channel นะครับผมโดยมิสเตอร์สมชัยนะครับวันนี้ผมพาเลนตัวนี้มา ใช้งานให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับผมเลนตัวไหนเหรอเลนตัวนี้ครับผม เลน Tamron นะครับผมใช้กับกล้อง Canon นะครับ Tamron อ่าเจ็ดสิบ อ่าเจ็ดสิบ ถึงสามร้อยมิลลิเมตรนะครับผม เอฟ สี่ อ่า เอฟ สี่ ถึง ห้าจุดหก นะครับผมตัวนี้เป็นเลนส์ Tamron อ่านะครับผมโฟกัสค่อนข้างมีเสียงดังนะครับผมผมมาทำเป็นวิดีโอให้เพื่อนได้ดูเลยนะครับทำให้เห็นทำให้ดูเลยนะครับผมวันนี้ผมจะไม่มีแบบเป็นคนนะครับผมจะให้เพื่อนได้ดูเป็นไฟล์วิดีโอนะครับผมโอเคนะครับผมตอนนี้ผม ไอ เอส โอ ผมไว้ที่หนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับ เอ้ย ไอ เอส โอ ผมปล่อยไว้ที่หนึ่งร้อยนะครับผมแล้วก็ รูรับแสงเนี่ยตอนนี้อยู่ที่สี่นะครับผม speed shutter อยู่ที่แปดร้อยนะครับผมอยู่ที่แปดร้อยเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะครับแสงค่อนข้างจ้านะครับ speed เขาก็เลยวิ่งขึ้นสูงหน่อยนะครับผมค่าแสงเนี่ยอยู่ที่ under หนึ่ง under ไปอีก ครึ่ง stop หนึ่ง stop ประมาณนี้นะครับผมผมก็ดูไม่ค่อยเก่งนะครับผมอ่านะครับผมอ่ะผมไม่ให้มัน under เอ้ยผมไม่ให้มัน over นะเอ้ยเมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับมันไม่ใช่ under มัน over อ่ะตอนนี้ผมเอาไว้กึ่งแสงและค่าแสงอยู่ที่กึ่งกลางนะครับผมในขณะเดียวกัน อ่า speed shutter วิ่งขึ้นที่ หนึ่งพัน เลยนะเพราะว่ามันไม่มีฟิลเตอร์นะครับเพราะว่า ผมแสงมันจ้ามากโอเคนะครับมาผมจะโฟกัสไปตรงไหนก่อนนะครับอ่า ผมจะลองโฟกัสตรงนี้ดู จะติดไหม อืม จะหมุนเข้าไปใกล้หน่อยครับ เดี๋ยวผมจำเป็นจะต้องปรับ manual ก่อนปึ๊บเพื่อที่จะให้มันโฟกัสไปที่อ่า ตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าปล่อยถ้าปล่อยเป็น auto เนี่ยมันโฟกัสไม่มันมันมันจับโฟกัสไม่ได้เพราะว่าเมื่อกี้มันจะเห็นไหมดอกตรงนี้มันเลือนลาง ดอกนี้เนี่ย ดอกนี้เนี่ยจะอยู่ใกล้ผม ประมาณ จะอยู่ใกล้จะอยู่ใกล้กล้องเนี่ยประมาณสองเมตรนะครับจะอยู่ใกล้กล้องสองเมตรนะครับผมเดี๋ยวผมจะดันไปที่ผมจะปรับไปที่ auto เหมือนเดิมปุ๊บอ่าเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เขาจับโฟกัสไม่ได้ผมจำเป็นจะต้องอ่าปรับมาที่ manual แล้วก็เหมือนหมุนโฟกัสมือให้เขาจับได้ก่อนนะครับแล้วค่อยอ่า แล้วค่อยไอ้นี่อ่าเห็นไหม อ่า หายอีกแล้วหายอีกแล้วเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะปรับมาที่ manual ก่อนหมุนหาโฟกัสให้เขาก่อน เสร็จแล้วผมถึงจะ ผมถึงจะปรับไปที่ auto ปุ๊บเพราะว่า ปุ๊บอ่าทีนี้ ตอนนี้อยู่ที่ระยะ หนึ่งร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตรนะของเลนส์ตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตรของเลนส์ตัวนี้นะครับผม ผมว่ามันสุดยอดมากเลยนะครับผมว่ามันสุดยอดมากเลยคือ ยังไงอะ มันเป็นเลนส์เก่าที่ มันน่าใช้นะสำหรับทุกวันนี้มันก็น่าใช้นะมันเอามาทำคอนเทนต์ได้เลยนะเนี่ย มันเอามาถ่ายคอนเทนต์ได้เลย ถ่ายคอนเทนต์ถ่าย YouTube ถ่ายอะไรได้หมดนะครับเนี่ย โฟกัสเขาจะช้าหน่อยแต่มันก็เปรียบเทียบกับราคาทุกวันนี้มันราคาถูกนะครับมันไม่ได้แพงมากนะครับตอนนี้ค่ารูรับแสงยังอยู่ที่สี่อยู่นะเดี๋ยวผมจะหมุนซูมไปที่ อ่าสองร้อยมิลลิเมตรอ่าตอนนี้หมุนมาที่สองร้อยมิลลิเมตรดอกไม้เนี่ยจะอยู่ห่างเราเนี่ย ผมจะใช้คำว่าดอกดอกหญ้าแล้วกันเพราะมันไม่ใช่ดอกไม้ <laughs> มันเป็นดอกไม้ป่า ตอนนี้อยู่ห่างดอกดอกดอกหญ้าเนี่ยอยู่ห่างจากตัวเราเนี่ยสองเมตร อ่า speed shutter อยู่ที่แปดร้อยรูรับแสงวิ่งขึ้นมาที่ห้า นะครับผมรูรับแสงวิ่งขึ้นมาที่ห้านะครับ อ่านะครับรูรับแสงวิ่งขึ้นมาที่ห้านะครับค่าแสงอยู่ที่กึ่งกลางโอ้มันลายหลังได้ดีนะครับ อ่ะโอเคมาทีนี้เปลี่ยนแบบ เอ้ยไม่เปลี่ยนดิเดี๋ยวต้องหมุนไปที่สามร้อยมิลลิเมตรก่อน เมื่อกี้อยู่ที่สองร้อยอ่ะหมุนมาที่สามร้อยมิลลิเมตรอ่าตอนนี้มาที่สามร้อยมิลลิเมตรแล้ว มาที่อยู่ที่สามร้อยมิลลิเมตร ดอกหญ้าดอกนี้ห่างจากตัวกล้องสองเมตร speed shutter อยู่ที่ห้าร้อยนะครับ เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับพึงพอใจมากแค่ไหนสำหรับการทำให้ดูครั้งนี้นะครับผม เลนส์ตัวนี้เนี่ยมันน่าใช้นะครับตอนนี้ผมปล่อยโฟกัสเป็น auto ให้มันจับที่วัตถุนะครับผมให้มันจับที่วัตถุนะครับผม เห็นมดเลยนะครับเห็นมดไต่เลยนะครับเป็นไงเห็นมดไต่เลย อันนี้ผมยังไม่ได้เอาเข้าใกล้นะถ้าผมเอาเข้าใกล้เนี่ยมันจะเห็น เป็น macro มากกว่านี้นะครับผม อ่ะมาเปลี่ยนแบบโอเคนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแบบตัวนี้ตัวนี้เอาไว้งี้ก่อน เปลี่ยนแบบ อ่าเปลี่ยนแบบ ไปดูซิหาแบบก่อนครับอ่าผมเห็นแมลงผมเห็นแมลงในน้ำนะผมเห็นแมลงในน้ำแล้ว ผมจะมาถ่ายแมลงให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อ่าผมจะมาถ่ายแมลงให้เพื่อนๆได้ดูเดี๋ยวผมจะซูม ซูมไปที่ตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบนะอยู่ที่เจ็ดสิบ ตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบเดี๋ยวผมจะหมุนซูมไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าแล้วกันนะ หนึ่งร้อยสามสิบห้าด้วยกันให้เพื่อนๆได้ดูแมลงกัน โฟกัสเจอไหมแมลง อ่าจับแมลงไม่ได้เลยนะ จับแมลงไม่ได้เลย แมลงมันตัวเล็กไงเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะปรับเป็นแมนนวล ปรับเป็นแมนนวลให้หมุนหาแมลงให้เขาก่อน อ่าหมุนหาแมลงให้เขาก่อน อ่าหมุนหาแมลงให้เขาก่อนเสร็จแล้วผมก็จะปรับไปที่ออโต้เหมือนเดิมปึ๊บ จับแมลงไม่ได้เลย จับแมลงไม่ได้เลยโอเคไม่เป็นไรจับแมลงไม่ได้ก็เดี๋ยว อืมปึ๊บจับแมลงไม่ได้เลย ได้ไหมอ่ะได้แล้วได้แล้ว มาละ จับแมลงได้ไหม ปึ๊บอ่าตอนนี้อยู่ที่ อ่า ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับผมพูดเสียงเบาๆนะเดี๋ยวแมลงมุมแมลงมุมน้ำตกใจ โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อย เออเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับอันนี้แมลงนะ ผมจะหมุนไปที่สองร้อยมิลลิเมตรอ่าตอนนี้อยู่ที่สองร้อยมิลลิเมตรแล้ว สองร้อยมิลลิเมตร อืม อ่าปึ๊บปรับ speed shutter ให้มันได้กึ่งกลาง จับแมลงได้ไหมจับแมลงได้ไหมนะ ปึ๊บ ปึ๊บอ่า จับแมลงได้ไหม แมลงแมลง อ่าจับได้แล้วจับได้แล้วนี่ตอนนี้อยู่ที่ ตอนนี้อยู่ที่สองร้อยมิลลิเมตรนะอยู่ที่สองร้อยมิลลิเมตร อ่าอยู่ที่สองร้อยมิลลิเมตร โฟกัสเขาจะสับสนอยู่หน่อยนึงครับเพราะว่ามันมีทั้งแมลงทั้งทั้งไอ้ไอ้น้ำที่เป็นกระเพื่อมกระเพื่อม อ่ะ ไปที่สองร้อยมิลลิเมตรเอ้ยไปที่สามร้อยมิลลิเมตรปึ๊บอ่ะตอนนี้มาที่สามร้อยมิลลิเมตรแล้ว อุ้ยผมลืมบอกไปว่าผมอยู่ห่างจากแมลงเนี่ย แมลงมุมน้ำเนี่ยกี่เมตรเดี๋ยวผมจะคำนวณก่อน หนึ่งเมตรหนึ่งเมตร สองเมตรสามเมตรประมาณสี่เมตรนะ ประมาณสี่เมตรเราอยู่ห่างจากแมลงมุมน้ำประมาณสี่เมตร นะครับผมประมาณสี่เมตร เดี๋ยวนะ ผมผมหาแมลงมุมก่อน ให้มันโฟกัสแมลงมุมน้ำไปไหนหมดแล้วล่ะ โอ้ไปอยู่นู่นหมดแล้ว นี่ เพียบเลยปึ๊บอ่า มาสิแมลง แมลงเอ๋ยแมลงมุมอยู่ไหนอยู่ไหนกันหมด อ่านี่นี่เจอละ มาละมาละ โฟกัสสิครับ โฟกัสที่แมลงมุมสิครับ นะครับประมาณนี้นะครับเลนส์ตัวนี้อ่าผมผมอ๋อผมจำเป็นจะต้องย้ำโฟกัสด้วย เพราะว่า ถ้าไม่ย้ำโฟกัสเนี่ยมันหาไม่เจอเลยหาโฟกัสไม่เจอ เพราะว่าแมลงมุมน้ำมันตัวเล็กนะครับตอนนี้ผมย้ำโฟกัสแล้ว มาทีนี้ ทีนี้เปลี่ยนแบบก่อนเปลี่ยนแบบก่อนไม่วันนี้ไม่มีนกมากินน้ำเลยวันนี้ไม่มีนกมากินปลาเลย โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนแบบนะครับเปลี่ยนแบบไปเราไปดูอะไรกันต่อ มาหาแบบไม่ได้ก็ถ่ายกิ่งไม้นี่แหละ <laughs> นะครับมาทำให้ดูเลยนะครับผมมากิ่งไม้กิ่งไม้ อ่าตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบมิลลิเมตรนะปึ๊บอ่าโฟกัสไปที่กิ่งไม้ อยู่ที่เจ็ดสิบมิลลิเมตรนะครับผม โฟกัสไปที่กิ่งไม้บน อ่าโฟกัสไปที่ต้นหญ้านู้นริมน้ำไกลๆนู่นนะ ปึ๊บ อ่า ให้เพื่อนๆดูการเคลื่อนตัวของโฟกัสโฟกัสที่กิ่งไม้ ให้เพื่อนๆดูการเคลื่อนตัวของโฟกัสโฟกัสที่ริมน้ำป่าหญ้าริมน้ำ กิ่งไม้ไอ้กิ่งไม้ ป่าหญ้าริมน้ำโฟกัสไปอ่าเป็นไงครับการเคลื่อนตัวของโฟกัสนะครับตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบเอ้ยตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบมิลลิเมตรนะอ่าเดี๋ยวผมจะหมุนไปที่หนึ่งร้อยมิลลิเมตร หนึ่งร้อยมิลลิเมตรผมจะให้ดูกิ่งไม้กิ่งนี้ หนึ่งร้อยมิลลิเมตรรูรับแสงอยู่ที่สี่นะครับ speed shutter อยู่ที่แปดร้อยอ่า speed shutter อยู่ที่ หนึ่งพัน เพราะว่าแสงมันจ้ามากผมล็อกค่าแสงไว้ที่ไอผมล็อก ไอ เอส โอ ไอ เอส โอ ไว้ที่หนึ่งร้อย นะครับผม นะได้แบบแล้วได้แบบแล้ว เรามาดูต้นยางกัน ผมจะเอาต้นยางเป็นแบบนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะโฟกัสตรงนี้อ่าผมจะโฟกัส อ่าต้นยาง ซ้ายซ้ายมือก่อนนะครับซ้ายมือก่อนปึ๊บอ่าซ้ายมือก่อนตอนนี้อยู่ที่ ตอนนี้ระยะของเลนเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยอยู่ที่เจ็ดสิบมิลลิเมตรนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบมิลลิเมตร อ่าแล้วทีนี้ผมจะโฟกัสไปตรงต้นกลางนะที่คู่กันเนี่ยโฟกัสไปต้นกลางอ่าโฟกัสไปต้นกลาง แล้วก็โฟกัสไปต้นไกลสุดนู้นอ่า แล้วก็โฟกัสมาที่ใบหญ้าคาเนี่ยติดต้นยางเนี่ยซ้ายมือกันเนี่ยปึ๊บ อ่านะครับตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบมิลลิเมตรนะครับเลนส์ตัวนี้นะครับทีนี้ผมจะหมุนซูม ผมจะหมุนซูมไปที่ ต้นยางต้นกลางนี่แหละต้นคู่กันเนี่ยนะครับผมจะหมุนซูมไปที่ระยะหนึ่งร้อยมิลลิเมตรอ่าหนึ่งร้อยมิลลิเมตร อ่าผมจะให้ ผมจะให้เขาโฟกัสที่ต้นยางเนี่ยต้นที่เป็นแผลเนี่ยเห็นไหม ผมจะให้เขาโฟกัสตรงนี้ก่อนนะครับผมตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะต้นยางต้นนี้เนี่ยอยู่ใกล้ตัวกล้องอยู่ห่างจากตัวกล้องเนี่ยประมาณหกเมตรนะครับผมประมาณหกเมตรผมประมาณเอานะครับ ผมประมาณเอานะครับ ประมาณหกเมตรนะครับผมแล้วทีนี้ อ่าผมจะให้ดูโฟกัสของเลนส์ตัวนี้ด้วยนะครับผมให้ดูโฟกัสของเลนส์ตัวนี้แล้วก็ได้ให้ดู character ของเลนส์ตัวนี้ด้วยนะครับตามที่บอกนะครับผมปล่อยเป็น picture style อ่า portrait นะครับผมแล้วก็ผมไม่ได้อ่าไม่ได้ไม่ได้ปล่อยเป็นถ่ายวิวนะเพราะว่าเมื่อกี้มันติดถ่ายคนอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรให้เพื่อนๆดูความแตกต่างของภาพว่ามันทำหน้าชัดหลังเบลอได้ไหมมันถ่ายระยะนี้มันจะชัดเป็นยังไงนะครับผม ไอ เอส โอ ปล่อยที่หนึ่งร้อยนะครับผมดูรับแสงตอนนี้วิ่งอยู่ที่สี่นะครับอยู่ที่สี่ speed shutter อยู่ที่สามร้อยยี่สิบนะครับผมจะโฟกัสไปที่ต้นยาง ขวาขวามือหน้าจอนะครับ ไกลๆนู้นต้นเล็กๆนู่นนะครับปึ๊บ นู่นแหละครับผม แล้วก็โฟกัสสลับกลับมาผมจะโฟกัสสลับกลับมาที่ต้นใกล้แล้วก็ต้นไกลนะครับผมต้นไกลเนี่ยตอนนี้อยู่ห่างจากผมน่าจะโอ้นะครับน่าจะเป็นเกือบ เกือบหนึ่งร้อยเมตรเลยนะเนี่ยนะครับ แต่ผมจะโฟกัสสลับกันกับต้นใกล้นะ อ่าเป็นไงบ้างครับผมโฟกัสของเลนส์ตัวนี้นะครับอ่ะทีนี้ผมจะหมุนไปที่หนึ่งร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตร หนึ่งร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตรให้เพื่อนๆเปรียบเทียบดูนะครับ เนี่ยตอนนี้โฟกัสเขาจับอยู่ที่ต้นต้นยางต้นใกล้นะครับผมอ่ามาสิ ต้นยางต้นใกล้อ่าต้นยางต้นใกล้นะครับผมจับอยู่ที่ต้นยางต้นใกล้ จะให้เพื่อนๆได้ดูความเบลอของข้างหลังนะครับให้เพื่อนๆได้ดูว่าเป็นยังไงนะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูว่าเป็นยังไง ทีนี้ผมจะสลับโฟกัสไปที่ข้างหลัง ต้นยางต้นนู้น อ่าแล้วก็สลับโฟกัสมาที่ต้นยางต้นนี้ใกล้ๆอ่าผมจำเป็นจะต้องย้ำโฟกัสเพื่อที่จะให้เขามา อ่ามาแล้วนะครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ย มันมันอยู่ที่ มันอยู่ที่กล้องด้วยมันทีมันจับ tracking ไม่ได้นะครับผมนอกจากผมจะเอามาไว้กลางๆเฟรมอย่างนี้นะครับผม มาไว้กลางๆเฟรมอย่างนี้นะครับผมอ่าให้เขาโฟกัส นะครับผม อ่าทีนี้ผมจะหมุนไปที่สองร้อยมิลลิเมตร ปึ๊บอ่าสองร้อยมิลลิเมตร สองร้อยมิลลิเมตรเป็นไงบ้างครับความเบลอหลังนะครับผมความเบลอหลัง คลิปนี้ผมรู้สึกไอเลนส์ตัวนี้ผมรู้สึกว่าผมเคยทำรีวิวทำทดลองไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผม แต่เป็นถ่ายคนนะครับ อ่าทีนี้ วันนี้ผมจะมาถ่ายต้นยางให้ดูนะครับผม อ่าเป็นไงบ้างครับห่างจากต้นไม้ต้นนี้ห่างจากกล้องหกเมตรนะครับผม อ่าผมจะหมุนไปที่สามร้อยมิลลิเมตร อ่าสามร้อยมิลลิเมตรอ่า อ่าเป็นไงสามร้อยมิลลิเมตรนี่เห็นแผลยางเลยนะ เห็นแผลยางเลยผมจะเปรียบเทียบระหว่างเจ็ดสิบมิลลิเมตร เจ็ดสิบมิลลิเมตรสามร้อยมิลลิเมตรอืม เห็นแผลยางเลยนะ เห็นแผลยางเลย แผลต้นยางเนี่ยนะครับผมโอเคทีนี้ เปลี่ยนแบบก่อนเปลี่ยนแบบก่อน มาเรามาดูของไกลกันหน่อยเรามาดูของไกลกันหน่อย มาดูของไกลกันหน่อยนู้นนะครับ อยู่กลางจอภาพนะครับเพื่อนๆเห็นไหมอยู่กลางจอภาพนู้นจะมีเสาไฟฟ้าแรงสูงอยู่ติดเขาอะนะตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบมิลลิเมตรนะครับตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบมิลลิเมตรอ่า speed shutter อยู่ที่แปดร้อยรูรับแสงอยู่ที่สี่นะครับผมจะหมุนซูมไปสุดกระบอกเลย เพื่อที่จะดูเสาไฟฟ้าแรงสูงต้นโน้นนะครับผม ปึ๊บ อ่ะตอนนี้สุดกระบอกแล้วนะ สุดกระบอกแล้วเนี่ยค่ารูรับแสง วิ่งขึ้นมา ห้าจุดหก speed shutter เนี่ยผมจะปรับ speed shutter ลงก่อนเพราะว่ามันจะ under มาก speed shutter อยู่ที่สองร้อยนะครับผม ทีนี้ผมจะแตะโฟกัสผมจะโฟกัสไปที่เสาไฟฟ้าแรงสูงเห็นไหมครับ เห็นไหมครับอันนี้อยู่นู้นนะอยู่ตีนเขาผมว่าน่าจะห่างจากเราเนี่ยน่าจะประมาณกิโล น่าจะประมาณหนึ่งกิโลหรือยังไงนี่แหละมันมันมันไกลตานะเอ้ยมันใกล้ตานะแต่ไม่รู้ว่ามันไกลใกล้ตีนเปล่า มันก็ไกลเหมือนกันนะ มันก็ไกลเหมือนกันนะอันนี้เจ็ดสิบมิลลิเมตร อ่าอันนี้สามร้อยมิลลิเมตรอ่าเป็นไง เป็นไงครับ เป็นไงครับไฟฟ้าแรงสูงนะเสาไฟฟ้าแรงสูง นู้นนะนะครับ วันนี้เสียดายไม่มีนกมาให้ดูนะครับผม อ่าทีนี้นะโฟกัสใหม่หาแบบใหม่ โอเคนะครับผมเป็นไงบ้างครับเลนส์ตัวนี้นะครับผมเป็นไงบ้างครับเลนส์อ่าตัว Tamron อี เอฟ เจ็ดสิบถึงสามร้อยมิลลิเมตรนะครับเป็นไงบ้างครับ character ของเลนส์ตัวนี้นะครับเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ดูแล้วเอาไปตัดสินใจนะครับผมว่าควรที่จะหามาไว้ใช้ไหมนะครับผมเพราะว่ามันก็เป็น อีกแนวทางหนึ่งอีกอีกแบบหนึ่งที่ เราตัดสินใจนะครับว่าในราคาที่ถูกในปัจจุบันนี้นะครับกับมาเปรียบเทียบกับเลนส์ที่มีราคาแพงนะครับผมถ้าเราต้องการอยากได้สไตล์สไตล์ภาพที่เป็น tele เป็น super tele นะครับผมก็ ให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจเอานะครับว่า character ของภาพเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็นี่แหละครับเลนส์ตัวนี้แหละครับที่ที่ถ่ายอยู่นี่นะครับที่ติดตัวกล้องอยู่นะครับ Tamron อี เอฟ เจ็ดสิบถึงสามร้อยมิลลิเมตร เอฟ สี่ ถึง ห้าจุดหก นะครับผม อ่าโอเคนะครับผมมาถึงช่วงท้ายๆนี้ก็อยากให้เพื่อนๆฝากฝังด้วยนะครับผมให้กดติดตามนะครับผมรบกวนกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อวันหน้าผมจะมีคลิปใหม่ๆออกมาให้ดูนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆสนใจเลนส์ Canon ราคาถูกก็ ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆเข้าไปชมกันนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ